ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับซึ่งก็เป็นประจำนะครับในทุกๆวันผมก็จะมีในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับตลอดจนเนื้อหาสรุปและก็แนวข้อสอบต่างๆมาพูดคุยให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุเข้ารับราชการกันอยู่นะครับหรือว่าในส่วนของพี่ๆก็แล้วแต่นะครับที่จะสอบเลื่อนระดับในตำแหน่งต่างๆกันได้รับชมรับฟังกันนะครับก็ช่วงนี้อาจจะห่างหายกันไป บ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่า ไปเจอตัวดีเอานะครับก็คือไปเจอเอาโควิดนะครับก็ตอนนี้อาการก็ดีดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าเสียงมันยังกลับมาไม่เท่าที่ควรนะครับก็ห่างหายกันไป ในส่วนของ วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยกันนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของถามมาตอบไปนะครับเนื่องจากมีคนอสอบถามมันก็มานะครับก็มาพูดคุยไขข้อข้องใจกันให้ได้รับชมรับฟังกัน ก็คือเรื่องของการดำรงตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเหตุที่จะต้องพ้นจากตำแหน่งอยู่ด้วยกันหลายประการนะครับซึ่งก็จะอยู่ในมาตราที่สิบสี่นะครับว่าด้วยเหตุแห่งการพ้นจากตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะเอามาพูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไปสะท้อนนะครับไปสะท้อนต่อความเห็นที่ว่าทำไม กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทำไมตัวของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับไม่อยู่เพียงแค่วาระสี่ปีห้าปีนะครับเพราะถ้าอยู่ยิ่งนานก็ยิ่งผูกขาดยิ่งอยู่นานยิ่ง ไม่มีผลงานบ้างยิ่งสร้างบารมีสร้างอิทธิพลอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือ ตัวความคิดเห็นที่ที่ได้รับมานะครับ ในส่วนของ การตอบต่อคำถามเหล่านี้นะครับมันก็มีอยู่ เหตุแห่งการพ้นจากตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการ เข้าชื่อกันนะครับเพื่อที่จะถอดถอน ผู้ใหญ่บ้านนะครับที่เราดูแล้วว่า ไม่ไม่เข้าท่าไม่เข้าทีแล้วนะครับโดยที่เขาจะทำผิดหรือไม่ทำผิดหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับถ้าชาวบ้านไม่เอาแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาเขาออกจากตำแหน่ง ได้นะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของการถอดถอนออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับย้ำว่าในกรณีของการถอดถอนเนี่ย นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการสอบสวนนะครับว่าทำผิดหรือไม่ทำผิดนะครับจะทำผิดหรือไม่ ก็แล้วแต่ถ้าเกิดชาวบ้านไม่เอาแล้วนะครับ ก็จะต้องออกจากตำแหน่ง อ่านะครับก็คือช่องทางในการให้ออก ก่อนที่จะมีอายุครบหกสิบปีนะ มันมีอยู่นะครับแต่ หลายท่านก็ แสดงความคิดเห็นก็มาว่ามัน มันทำได้ก็จริงนะครับแต่มันทำได้ยากซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยเหมือนกันนะครับว่าช่องทางที่จะให้ออกเนี่ยมันมีแต่เอาก็จริงๆนะครับเรื่องของการจะมาเข้าชื่อกันถอดถอน ผู้ใหญ่บ้านกับเข้าชื่อถอดถอนสสเนี่ยเข้าชื่อถอดถอนสสเนี่ยมันมันเป็นไปได้ง่ายกว่า เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวของคนในหมู่บ้านเนี่ยมัน มันเป็นวงแคบๆมันเป็นวงแคบๆเมื่อเป็นวงแคบๆ จึงทำให้ระบบเครือญาติบ้างระบบ สมัครพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรต่างๆบ้างนะครับการที่จะไปเข้าชื่อกันเพื่อที่จะทำการถอดถอนเนี่ยมัน หลายคนก็บอกว่าไม่กล้านะครับไม่กล้าที่จะทำบ้างเกิดความแตกแยกขึ้นมาในหมู่บ้านบ้างแต่ถามว่า ด้วยวิธีการนี้นะครับ ปัจจุบันเขาทำกันอยู่ไหม คำตอบก็คือทำกันอยู่นะครับอำเภอที่ผมเคยอยู่ก็เคยมีการถอดถอนกันด้วย วิธีการนี้แล้วนะครับแล้วก็ พ้นจากตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะครับแต่กว่าจะพ้นก็ก็หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้องมายื่นถอดถอนถึงสามรอบนะครับกว่าจะมีรายชื่อ ครบนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วก็ครบเอาเรามาดูตัวข้อกฎหมายกันนิดหนึ่งนะครับก็คือในมาตราที่สิบสี่ผู้ใหญ่บ้านต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับอนุหกนะครับเราดูตรงอนุหกนะครับ เมื่อราษฎรผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสิบเอ็ด ราษฎรผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราสิบเอ็ดก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านนั่นเองนะครับ ในหมู่บ้านนั้นจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง สมมุตินะครับมีราษฎรอยู่ด้วยกันทั้งหมดในหมู่บ้านเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบคน แต่ คนที่มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วไอ้คำว่ามีสิทธิ์เลือกเนี้ยก็คือเอามีสิทธิ์เลือกณปัจจุบันณวันที่เขาชื่อนะครับไม่ใช่เอาจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกเมื่อ ตอนที่เลือกผู้ใหญ่เข้ามานะครับเอาณปัจจุบัน สมมุติในหมู่บ้านนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบคน ผู้มีสิทธิ์ <coughs> ขออภัยนะครับเสียงยังไม่ ไม่ปกตินะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อยคนเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเข้าชื่อกันถอดถอนผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็คือจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งก็คือเพียงแค่ห้าสิบคนนะครับห้าสิบคนก็ถือว่าไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็เข้าชื่อกันได้แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นกฎหมายท้องถิ่นเนี่ยจะต้อง เกินกึ่งหนึ่งนะครับแต่กฎหมายของ พรบลักษณะปกครองท้องที่ใช้คำว่าไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคำว่าไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งก็คือ กึ่งหนึ่งหรือมากกว่า ห้าสิบคนห้าสิบเอ็ดคนห้าสิบสองคนขึ้นไปเนี่ยได้หมดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ จะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและก็ไม่มีลักษณะต้องห้ามในการเลือกผู้ใหญ่บ้านเข้าชื่อกันขอให้ออกจากตำแหน่ง ในกรณีเช่นนั้นนายอำเภอสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับกรณีนี้กรณีของการเข้าชื่อคนที่สั่งให้พ้นก็คือนายอำเภอนะครับไม่ต้องไปเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไม่ใช่การสอบวินัยนะครับไม่ใช่การสอบวินัยถ้าสอบวินัยเนี่ยจะต้องเสนอไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัด อ่าทีนี้นะครับถามว่าพอเข้าชื่อกันเสร็จปุ๊บมีรายชื่อมาครบอ่า ห้าสิบคนเหมือนที่ผมว่าไปเมื่อกี้ นะครับ นายอำเภอจะสั่งให้พ้นเลยไหมนะครับคำตอบก็คือราชการมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆซึ่ง เหมือนเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่ามีการเข้าชื่อกันมาแล้วต้องไปถึงครั้งที่สามนะครับกว่าจะ สำเร็จของเขาเพราะอะไรครับเพราะว่า มารอบแรกนะครับตรวจสอบรายชื่อมา มารายชื่อมาครบพอดีตรวจสอบแล้วมีชื่อคนตายบ้างมีชื่อพระบ้างนะครับก็ไม่ผ่าน ให้เขาไปเอารายชื่อมาใหม่พอเอารายชื่อมาใหม่นะครับครั้งที่สอง ได้รายชื่อมาครบไม่มีซ้ำไม่มีรายชื่อคนตายไม่มีรายชื่อพระ นะครับแต่ขั้นตอนมันจะต้องมีการมายืนยัน ด้วยตัวเองด้วยนะครับว่า เราเป็นคน รายชื่อตามที่มีการเสนอมาจริงหรือไม่และเราประสงค์ให้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ออกจากตำแหน่งจริงหรือไม่ซึ่งไอ้ครั้งที่สองนี้ก็คือมันไม่ผ่านในขั้นตอนของการมายืนยันนะครับไม่ผ่านในขั้นตอนของการมายืนยันเขามีรายชื่อมาจริงแต่พอให้มายืนยันนะครับก็ไม่ได้มายืนยันก็ตกไปจนกระทั่งครั้งที่สามนะครับรายชื่อ อ่ากึ่งหนึ่งขึ้นไปแล้วพอให้มายืนยันก็ มายืนยันกันครบด้วยจึงทำให้ผู้ใหญ่ท่านนั้นต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับอันนี้คือวิธีการในการถอดถอน ผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งนะครับก็ ถ้าเกิดว่ามีเหตุ ไม่พึงใจไม่ชอบใจกันขึ้นมาจริงๆในหมู่บ้านแล้วนะครับก็ขอให้ใช้ช่องทางทางกฎหมายกันก็แล้วกันนะครับกฎหมายก็เปิดช่องทางเอาไว้สำหรับการ ให้ผู้ใหญ่บ้านพ้นจากตำแหน่งนะครับก็หวังว่าทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนะครับคงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะครับ ก็ คลิปนี้ผมเองก็คงจะ สรุปสั้นๆให้ฟังอีกนิดหนึ่งก็คือว่ากรณีของการถอดถอนออกจากตำแหน่งนะครับ เอาราษฎรณปัจจุบันแล้วเป็นราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีลักษณะต้องห้ามแล้วก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกนะครับเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับณปัจจุบันนี้นะครับจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเข้าชื่อกันเข้าชื่อกันเสร็จชื่อครบยังไม่ผ่านจะต้องมีการมายืนยันตัวตนนะครับถึงจะผ่าน ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็จะต้องออกจากตำแหน่ง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับพูดคุยมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คงจะขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับใครยังไม่เข้าใจหรือมีมีข้อสงสัยเรื่องประการอื่นก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้สำหรับคลิปนี้นะครับรับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ